สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ 5.8 กันนั่นเองนะครับถ้านำแผ่นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาวและ ดำนะครับมาเรียงตามรูปนะครับ นะครับถ้าเรียง กระดาษนะครับ รูปที่6นะครับต้องใช้กระดาษสีดำทั้งหมดกี่แผ่นครับโจทย์ข้อนี้นะครับเขาเน้นไปที่กระดาษสีดำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสนใจที่กระดาษสีดำนั่นเองกระดาษสีดำก็คือวันที่รูปที่1นะครับมีกี่แผ่นครับ1 2 3มี3นั่นเองนะครับ รูปที่2มีกี่แผ่นครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6นะครับรูปที่3มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่นเองนะครับรูปที่4มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15รูปนั่นเองนะครับ15แผ่นนั่นเองนะครับ นะครับ3 6 10 15นะครับดูครับดูรูปแบบมันเพิ่มขึ้นยังไงครับ ตอนแรกมี3นะครับ รูปแบบมันนะครับ ตอนแรกมี3ตอนแรกมี3นะครับ ตอนแรกมี3นะครับนี่ตอนแรกมี3ก็คือ พอรูปที่2มี3เหมือนเดิมเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ครับเพิ่มมาอีก3นั่นเองนะครับคือมันทำไมครับมันบวก3นั่นเองนะครับ ดูรูปที่3ครับ พอมัน คือมันมี6แล้วใช่ไหมครับแล้วมันเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ครับเพิ่มมาเป็น10แสดงว่ามันเพิ่มมาอีกบวก4นั่นเองนะครับเห็นภาพยังครับ เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ดูรูปที่4ครับมี10ใช่ไหมครับก็คือมีตอนแรกมีแค่นี้ใช่ไหมครับเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ครับ1 2 3 4 5บวก5นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าน้องๆจะเขียนรูปแบบความสัมพันธ์ได้ยังไงครับ รูปที่1เท่ากับเท่าไหร่ครับ รูปที่1เท่ากับ3ใช่ไหมครับ รูป2ครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ6นะครับ รูปที่3นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ10นั่นเองนะครับตอนแรกมันมี3ใช่ไหมครับก็ยังไม่ได้สามารถเขียนรูปแบบความสัมพันธ์ได้แต่ตัวนี้นะครับ รูปที่2นะครับมันเพิ่มมาเป็น6มันแสดงว่าตอนแรกมันมี3มันเพิ่มมาบวก3นั่นเองนะครับต่อไปครับ รูปที่3ครับมันมี10ใช่ไหมครับคือตอนแรกมันมีเท่าไหร่ครับ3บวก3ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วมันบวกมาอีกเท่าไหร่ครับ บวกมาอีก4นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับบวก3บวก4เพราะฉะนั้นรูปที่4ครับ มันมีเท่าไหร่ครับ15รูปใช่ไหมครับตอนแรกมันมี3บวก3บวก4ใช่ไหมครับแสดงว่าเพิ่มมาบวกอีกเท่าไหร่ครับบวกอีก5นั่นเองเพราะฉะนั้นรูปที่5นะครับไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่ตอนแรกมันมี3บวก3บวก4บวก5ใช่ไหมครับแสดงว่าตอนนี้ต้องบวกมาอีก6และรูปที่6ที่โจทย์ต้องการหาใช่ไหมครับ ตอนแรกมี3บวก3บวก4บวก5นะครับบวก6เพราะฉะนั้นต้องบวกอีกเท่าไหร่ครับบวกอีก7นั่นเองนะครับ ได้คำตอบยังครับ ได้แล้วเนาะได้เท่าไหร่ครับก็บวกเอาเลยครับ บวกเลยอันนี้บวกกันได้10 15บวก6เป็น21นั่นเองนะครับอันนี้บวกกันได้21บวกอีก7เป็น28นั่นเองเพราะฉะนั้นรูปที่6รูปที่6มีกี่แผ่นครับ28แผ่นนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ